สวัสดีค่ะ อยู่ที่ช่อง ไอ style นะคะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอเมนูง่ายๆเลยนะคะ ก็คือไข่ตุ๋นนั่นเองนะคะ วัตถุดิบเราก็จะมีไข่นะคะ แล้วก็ จะเป็น แครอทค่ะ แล้วก็จะมีต้นหอม แล้วก็อันนี้เราเสริมมานิดนึงนะคะ เป็นพริกขี้หนูใส่นะคะ เพราะเราจะชอบกินเผ็ดหน่อยนะคะ เราจะเติมพริกลงไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซอสฝาเขียวแล้วก็น้ำปลานะคะ แล้วก็เราต้องเราใส่น้ำเปล่าด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะตอกไข่ก่อนนะคะ เราจะใช้ไข่ทั้งหมดสี่ฟองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตอกไข่ก่อนนะคะ ตอกไข่ลงไปเลยนะคะ วันนี้จะเป็นเมนูง่ายๆนะคะ ตอกลงไปเลยค่ะ พอเราตอกไข่ลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะดูนะคะว่าไข่เราอยู่ที่ กี่ หลังจากที่เราตอกไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเพิ่มน้ำนะคะหนึ่งต่อสองนะคะ เมื่อกี้นะคะ ไข่เราอยู่ไข่เราอยู่ที่สอง สองร้อยนะคะ เราก็เติมน้ำเข้าไปให้มันเป็นสี่ร้อย ตัวนี้เราเติมเข้าไปแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ พอได้แล้วเราก็คนนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะกรองเอาไข่นะคะ เราจะกรองด้วยกันสองรอบนะคะ เทลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ เทลงไปเลย นี่นะคะ รอบแรกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะกรอง อีกรอบหนึ่งนะคะ ไป กรองรอบสองนะคะ นี่เลยเรากรองลงไปเลยนะคะ พอเรา เรากรองนะคะ เนื้อไข่มันก็จะละเอียดมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้นิ่มนะคะ นี่กรองรอบที่สองค่ะ พอเรากรองสองรอบเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องปรุงเลยนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราจะตามด้วยแครอทลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราปรุงเครื่องเลยค่ะ ใส่แครอทลงไปเลยนะคะ ตามด้วยต้นหอมกับพริกนะคะ พริกนะคะ ขอแนะนำนะคะ ถ้าใส่ ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่ได้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดไม่ต้องใส่นะคะ กับใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะ เราปรุงรสด้วย ในนี้นะคะก็จะมีซอสฝาเขียวแล้วก็ผงนัวนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ ถ้าใครชอบหวานก็เติมน้ำตาลนะคะ แต่เราจะไม่ใส่นะคะ เราใส่ลงไปเลยค่ะ พอเราใส่แล้วก็คนเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะปรุงได้เป็นแบบนี้นะคะ น้ำให้เดือดไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะยกไข่มาใส่เลยนะคะ เราจะนึ่งในหม้อหุงข้าวนะคะ เราจะทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดดูอีกรอบนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นซึ้งทั่วๆไปนะคะ เราก็ลดไฟได้ แต่ตรงนี้เป็นหม้อหุงข้าว เราจะลดไฟไม่ได้นะคะ แต่ว่าเราก็ดูบ่อยๆเอาแล้วกันนะคะ เราทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ เดี๋ยวเราปิดฝาไว้เลยค่ะ หลังจากที่เราตุ๋นไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูนะคะว่าสุกหรือยังนะคะ ชิงแงบดูเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเจาะลงไปนะคะ ไข่ข้างในสุกแล้วนะคะ นี่นะคะ สุกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นไข่ตุ๋นจากหม้อหุงข้าวนะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง ไอ style ของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคได้ไหม